เอาฮะ และ โอเค เราน่าจะกลับมาเริ่มอีกครั้งหนึ่งฮะ เป็น ban draft ตัวเดิมนะครับ หลังจากที่เมื่อกี้วิเคราะห์ไปครับ ก็จะเป็นมอร์ไคเซอร์ ลีซิน แล้วก็เกรฟครับผม พอดีเมื่อกี้มีปัญหาเรื่องการเลือกตัวนิดหน่อยครับ มาเป็นมิฟอร์จูนมอร์กาน่า on เหมือนเดิมฮะ pick แรกเป็นเอทอกไปกันอย่างไวๆครับ และ Bleeding Heart นั้นเลือกมาเป็นเคลสให้กับเขาเองใน top lane ส่วน pick ถัดมาครับกำลังจะเลือกออกมาถ้าจริงๆน่าจะเป็นคู่ support เอ ดี Carry หรือไม่ก็เป็น Ezreal กับยูมิก็ได้นะ เพราะว่าช่วงนี้คือ meta นี้มาเซนน่าก็ยังหลุดนะฮะ เซนน่าเฟริออสอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าต้องดูกันว่าเขาจะเล่นไง แต่เป็นลูลูฮะ อาจจะได้เห็นลูลูกับอาเฟริออสก็ได้ หรือลูลูกับอาทริซาน่าก็ได้ครับ ไม่แน่ใจฮะ แต่ว่าตรงนี้ครับ หลบหมดได้สิทธิ์ pick กลับมา อาจจะหยิบที่ยัง open อยู่คือเซนน่าครับ เพราะเซนน่าถือว่าเป็น matchup ที่ค่อนข้างน่ากลัวมากครับหยิบมาเป็นแชมเปี้ยนอย่างไคสาในตำแหน่ง เอ ดี Carry ครับ และน่าจะเลือก support มาอีกสักตัวหนึ่งเลย เพราะว่าจะได้ไม่ต้องเปิดแผนใน phase แรกครับ ซึ่งตอนนี้ support ที่ยัง open อยู่ก็ยังมี Nautilus ครับ Leona ก็น่าสนใจฮะ หรือจะเป็น support ทำเกมได้อย่างตัวบิดแข็งฮะ บังคับดึง เอ้ย บังคับบวกเลย เทรชก็ยังอยู่นะ แต่ว่าถ้าให้เข้ากับ comp นี้จริงๆอุ่นแล้วไม่ฮะ ไม่สนใจที่ support นะ หยิบไปที่ Signature Champion ของโซยตีอย่างวูคองฮะ ต้องดูกันว่าไอตัวลิงตัวนี้ฮะ จะสร้างปัญหาได้ปั่นป่วนแค่ไหนครับ
The ball is angry.
และฮะ และไปจบที่ เอ ดี Carry อย่างเวนครับ เวนลูลูก็ถือว่าเป็นตัวที่ทรงพลังระดับหนึ่งนะฮะกับการ buff skill W และ E ให้เวนในการจ่าย auto attack ครับ เพราะว่าเขาจะมีทั้ง Move Speed ในการเข้าหาศัตรู แล้วก็ยิงเร็วรวมถึงมี Pixie ช่วยเติม damage ครับ และเท่ากับว่าตัดมาเป็น support อย่าง Nautilus ครับ อุ้ยและน่าจะกดไม่ทันนะ ไม่เป็นไรครับ ไปจบที่โอลาฟนะฮะกับโอเรียนาที่เป็นแบนใน phase สอง เพราะว่าทางด้านทีมหลบหมดตอนนี้คือต้องการตัวเปิดจังหวะอีกจังหวะหนึ่งครับ ซึ่งตอนนี้ตำแหน่งที่ยังว่างอยู่ฮะก็เล็งน่าจะมีทางด้านลิซันดาที่น่าจะเล่นได้อะแต่ว่าเนี้ย jungle อย่างทรันเดิลครับที่หลุดออกมา ถึงแม้ว่าตอนเติร์ patch นี้จะโดน nerf ในส่วนของ Early Move Speed ในเอ่อจาก skill Frozen Domain ไปนะฮะ แต่ด้วยความที่ว่า Pillar of Ice กับ Subjugate ยังไม่โดน ก็เลยไม่น่ากลัวเท่าไหร่ สามารถดูดเอาความถึกของศัตรูเป็นของเราได้ เพราะว่าการที่เขามีไคสะครับ มันต้องเล่นกับแชมเปี้ยนที่มี ซี ซี ให้ครับ รวมถึงนี่ฮะ Blitzcrank ตัวบังคับบวกอย่างที่กล่าวไปครับ เพราะว่าเทรชเอย Blitzcrank เอยถือว่าเป็น support ที่ค่อนข้างจะ aggressive พอสมควรนะกับ skill อย่าง Rocket Gap ครับ ดึงมาแล้วบังคับบวกสุดท้ายไปจบที่ mid lane อย่างซินดราครับ เท่ากับว่าตอนนี้ต้องมีความหวังทีมฮะ โอ้โห เดี๋ยวนะ จะไปจบที่วลาดิเมียร์ฮะ โอ้โห เดี๋ยวนะ เท่ากับว่าตอนนี้คือ comp ของทางด้านหลบหมดนี่คือน่าสนใจมากครับ กับการที่มีวูคองนะฮะ เข้าไป Cyclone knock up ที่แนวหลังรวมถึง knock up ได้สองครั้งด้วยรวมนอกจากนี้ยังมี Blitzcrank กับซินดราที่สามารถใช้ในการเปิดจังหวะ fight ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็น Scatter Week ยัดใส่ตัวที่หลุด position มาแล้วก็ Rocket Gap ดึงตัวที่หลุด position หรือว่าตัวที่ติด stun มาจังหวะแรกก็ได้ครับ บังคับเปิด fight เอง มีเอท็อกค้ำอยู่แนวหลังรวมถึงมีไคสาที่สามารถจ่าย skill ultimate อย่าง Killer Instinct รึบไปข้างหลังได้ครับ reposition นะ ส่วนทั้งด้านของทีมดูราชิลฮะ เท่าที่ดูตอนนี้คือ โอ้โห scaling late game พอสมควรเลยไม่ว่าจะเป็นวลาดิเมียร์ที่ต้องพึ่งของอย่าง Hextech Protobelt ฮะ แล้วก็ต้องมีซอนย่าอีกสักชิ้นหนึ่งครับสัตรอรอของอ่ะ รวมถึงเวนด้วยฮะที่ต้องพึ่งของน้อยสามชิ้นครับ เท่ากับว่า Early Game นี่จะมีทันเดิลที่ต้องทำเกมให้ได้หนักพอสมควรเลยกับเคลสที่ต้องยืนเลนให้แข็งนะฮะ เพราะไม่อย่างนั้นคือถ้าทันเดิลอาจจะไปช่วย gank เลนกลางให้ซินราต้องเสีย spell ก่อนได้นี่ก็น่าจะถือว่าทำให้วลาดิเมียร์เล่นได้ง่ายขึ้น เพราะว่าซินราจะไม่กล้าหืออือมากขึ้น แต่ว่าวลาดิเมียร์ไม่ค่อยมีซีซีรับ gank ในเลนเท่าไหร่อาจจะต้องบวกกันไว้พอสมควรแล้วค่อยมุด Sanguine Pool ไป burst damage นั่นเอง แต่กลับกันครับการที่เป็นแชมเปี้ยนอย่างวูคองนี่สามารถมุดมา gank เลนไหนก็ได้ฮะรอเข้าจังหวะหนึ่งก็ได้เข้าจังหวะสองก็ได้ครับ ก็ต้องมาดูกันว่าพลังการ snowball จากป่าของทั้งสองทีมใครจะแข็งกว่ากัน หรือว่าพลังการฟาร์มของทีมดูราชิลจะแข็งกว่าครับแล้วก็มีของแล้วค่อยเจอกันตอน object ฮะต้องดูกันไป แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ ขอกล่าวต้อนรับเข้าสู่เกมที่สองนะฮะ ในแมตช์การ scrim กันระหว่างทีม Durachill ฮะก็หลบหมดโดยที่ตานี้ฮะหลบหมดจะสลับไปอยู่ฝั่งซ้ายครับ แล้วก็ Durachill จะไปอยู่ฝั่งขวาแทนนะ เฮ้ย blue side ก็ red side ดิเออซ้ายก็ขวาอะไรล่ะ แต่ตรงนี้ฮะมีการมาเดินกองกันตรงนี้ครับเพื่อจะ invade หรือเปล่าหรือดัก invade ก็ไม่แน่ใจครับแต่จะไป invade จริงๆหรือ ซี ซี มีบิดแข็งฮะไปแน่นอนเอาแล้วครับ เครื่องเดินพร้อมครับหนึ่งนาทีเริ่มแล้วมาจังหวะนี้ กด emote นำมาเลยครับ และยังไงฮะขานเจอแล้วครับไม่ใช่คำขานและจะแฟดดึงเวนจริงๆหรือเปล่าแต่ว่าไม่น่าจะไปต่อครับเพราะว่ารู้แล้วว่าอยู่ตรงนี้กันหมดฮะ ปักบอร์ดเอาไว้ดู path jungle ครับและ ยังไงฮะเดินมาตื้อๆ เดินมากดอีโมแก้เขินกันไปครับน่ารักน่ารัก เลนกลางครับผมจะเป็นทางด้าน Red Pick Red Perks ครับผมที่ผมคิดว่าเขาน่าจะอ่านกับหลังเป็นคำว่า Scripter นะฮะ ที่เล่นซินราเจอกับนัมจูฮุกครับผมที่เล่นในส่วนของวลาดิเมียร์ เลนบนฮะจับภาพไปไหนวะเนี่ยอ๋อนิวี่ครับผมที่เล่นเอท็อกเหมือนเดิมฮะยังคงทดสอบเอ้ top lane อย่าง Bleeding Heart ครับที่เล่นเป็นตัวเคล็ดในตานี้ ป่าผมเป็นโซยตีที่อุ้ยเฮ้ย เฮ้ยอ๋อไม่ใช่ครับมันเป็นแผนนะ ที่จะเดินมา invade blue buff ครับเพราะว่าเนื่องจากเขารู้ข้อมูลครับ ไปเอาตรงนี้ครับ ในส่วนของ red buff แต่ว่าเนื่องจากเดินผ่านวอร์ดมาครับจ้าเอสวัสดีเซอร์ไพรส์สะบัดแต่ก็ตะเลิดเฮ้ยไม่โดนฮะได้ไปหนึ่งเขินจังหวะนี้ กับทางด้านสามทีเจ็ดครับที่เล่นเป็นตัวอย่างทรันเดนครับ ตัดมาที่ภาพตัดภาพมาที่ตัดมาที่ภาพตัดภาพมาที่คู่ล่างฮะลอรีนที่คราวนี้มาสลับมาเล่นเป็นลูลูครับ กับ เอส เค ที ลองผ่านที่เล่นเป็นเวนฮะแล้วเมื่อกี้ด้วยความที่ว่าคู่ล่างของทางด้าน ลบหมดฮะก็คือคุณลบหมดนะที่เล่นบิดแข้งกับกัปตันไทยแลนด์เป็นสองก่อนนะที่เรียกตัวมาเป็นบิดแข้งกับเจ้าไคสานะ เอ้ยทำให้เขาต้องถอยกลับเข้าไปเพราะว่าถ้าเวลสองก่อนนี่คือโดนดึงไปก็น่าจะต้องเสีย spell อย่างแน่นอนครับ เอาครับดูเหมือนพยายามจะรีบเคลียร์บิดแข็งเดินมาแต่ว่าเห็นในวอร์ดแล้วก็เลยไม่น่าอะไรแต่ตรงนี้ครับอย่างที่กล่าวไปว่าเวลสามก่อนมาบังคับ spell อุ้ยแต่เด้งไปไม่สวยเท่าไหร่ครับมุมนี้ งับมาและจะถึง turret แล้วฮะเอาแล้วติด พิล่าไว้ตัวเองโอ้โหโดนไปหนึ่งทีเจ็บพอดีเสียไปครึ่งหลอดครับ ตรงนี้จ่ายมา หุ่นและข้างบนฮะเป็น first blood ของทางด้าน เอ่อบูคองไปครับโคติเดินขึ้นมา gank ทางด้านเคสตกเก่าแล้วก็เสียแฟลตไปด้วยอีกต่างหากฮะ แต่ว่าก็แลกมาด้วยแฟลตของทางด้านของเอทอกฮะ ตรงนี้ครับทันเดิลเดินเข้ามา invade แน่นอนนะเพราะรู้ว่าล่าสุดคือวูคองอยู่ด้านบนนะ แต่ครับเคสเดินเข้ามาจิ้มจิ้มและขออีกหนึ่งจิ้มอีกหนึ่งจิ้มเก็บคืนไปได้ครับผม โอ้และไม่ตายด้วยฮะ Bleeding Heart ตัวนี้ อาจจะต้องดัน wave นี้ให้เสร็จแล้วกลับบ้านนะแต่ครับ จะเอเซอร์ไพรส์โซยตีกับทางด้านนิวอี้มาแล้วและ ยังไงฮะน่าจะเสิร์ฟ kill ให้นิวอี้ครับผมเพราะว่า เพื่อนเสีย teleport มาแล้วฮะได้ไปหนึ่งอีโมครับผม เอาครับ teleport มา teleport กลับไม่โกงครับ ต้องจับตาดูเลนล่างนะเพราะว่าถ้าพลาด position ไปแม้แต่นิดเดียวฮะ สังเกตมือขวานเร่าร้อนนั้นนะฮะของสกินนี้ฮะ ดึงแน่นอนและตรงนี้ฮะข้างบนครับโอ้โหย้ำครับ ไม่ใช่พี่ตูนนะแต่ก็ย้ำได้เหมือนกันครับ ฉันอยากจะย้ำอีกสักครั้งครับ ให้เธอฟังฉันนะฮะว่าจะคาเทเลตหรือไม่ รอ minion ดันป้อมครับและขึงไปแล้วด้วยแต่ว่ามันลึกเกินไป minion ก็หมดแล้วด้วยก็เลย ไม่น่าจะเข้าต่อครับ อืมวลาดิเมียร์เดินขึ้นมาก็ค้ำ เอ้ยไม่ให้ดิระเบิด damage ไปจังหวะนี้ฮะถ่ายสบัด ทรันเดิลมาเอาหลุมแรปเตอร์ตรงนี้ โอ้ยแล้วเป็นทรันเดิลนะที่ ซี เอส นำทางด้านของวูคองพอสมควรนะ ดึงมาจังหวะนี้จังหวะ minion ตายพอดีแต่ว่าก็ไม่เกิดขึ้น และทันเดิลนะมา Rush Inferno Drake ครับ เรียกว่าศึกษาจากแผนของเกมที่แล้วฮะ ทีมหลบหมดทำไว้ยังไงฮะ วิธีที่ง่ายสุดก็คือ Copy ไปเลยฮะ Early Inferno Drake ก็ Inferno Drake ตามแต่ว่าวูคองเดินมาจะตีกระเด้งลงไปหรือเปล่าอะอุ่นและถ้าเมื่อกี้ตีลงไปนี่คือได้แน่นอนแต่ว่าเขาไม่เห็นนะอย่าลืม มีแต่คนดูที่เห็นครับ ดังประโยคที่ว่าไว้ว่าคนเล่นเป็นหมูคนดูเป็นเซียนนะฮะ แต่เลนบนคนคนเล่นไม่ใช่พี่หมูนะคนเล่นเป็นกิ้งก่านะครับ เพราะวะใช่ไหมใช่ดิ ก็ถือว่าดึงเอาความได้เปรียบจากการได้โบนัส เอ พี เอ ดี สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ต้องมาดูว่า jungle path สองตานี้จะเป็นยังไงครับ หลังจากสามไปแล้วครับทันเดิลก็ก้มหน้าก้มตาฟาร์มอย่างเดียวครับเพื่อเร่งเอาหก เพราะว่าตอนนี้คือ gank ไปก็ไม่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 อะไรมากเพราะว่าเนื่องจากว่ามันเป็นตัวต้องการ item ทั้งสองตัวไม่ว่าจะเป็นเวนกับวลาดิเมียร์นะ กลับกันครับอือหือระเบิดจังหวะไปเอ้ยระเบิด เลือดจังหวะนี้ไปไม่โดนครับ กลับกันคือถ้าสมมุติว่าทางด้านทีม Durachill โดนจังหวะนี้ฮะโดน minion โดนดึง minion ไปฟาร์มครับ ถ้าโดนต้นเกมบ่อยๆก็จะไม่ได้ฟาร์มเองแล้วข้างบนฮะ Beating Heart ที่บอกแล้วว่าต้องทำเลนให้แข็ง โซยตีเดินเข้ามาหายตัว decoy แล้วก็ knock up จังหวะสองไปพยายามจะถอยมาให้ได้และกำหมัดไปที่สุดแล้วครับแต่สามทีเจ็ดเดินมาไม่ทันนะฮะ อูของจ่ายอาครับ แต่หน้าโอ้โหขนาดว่าโดนไปสามตัว ซี เอส ก็ยังนำทมยังนำอยู่แต่ข้างล่างฮะเป็นลูลูที่โดนดึงไปแน่นอนครับช็อตนี้ และวลาดิเมียร์เหมือนจะเดินลมลงมาเพื่อดูหวาดครับ ไม่น่าลงมาข้างล่าง ไม่เป็นไรฮะ คนที่ได้ kill ไปเป็นบิสแข้งครับจาก ignite ของเขาฮะ ตรงนี้จะ re-gank ครับผมเปิดโพซิชั่นมากับพิล่าไบและ วางฮีโมเพกลงไปดูดเลือดหนึ่งสองแต่ว่ามันอยู่ turret ครับไม่กล้าเข้าไปกับนี้ ไม่ได้ spell ไว้ด้วยครับเสีย ultimate ไปก็จริง วูคองก็เลยถือวิสาสะครับเดินเข้ามาขโมย raptor ครับ และยังคงทิ้งแคมป์ไว้ให้เสียใจเล่นๆนะอีกหนึ่งที ตีแบลสโคนมาจังหวะนี้ฮะต้องย้ำของจริงนะครับ โซยตีอุ้ยแล้วแฟดไป aggressive ใส่เข้ามาขึงจังหวะหนึ่งสองปุ๊บปรับ shutdown ไปฮะ Beating Heart ครับไม่ได้มาเล่นนะชาร์จหนีเข้า turret กลับบ้านเลยหรือเปล่าฮะอ๋อ เอาชัวร์นะฮะ เอาชัวร์ไม่เอาช่ำครับชัวร์ดีกว่าช่ำนะฮะเพราะว่าถ้าช่ำเราไม่ชัวร์ก็จะเป็นมั่วแทนนะครับ โอ้ถือว่าทำได้สวยฮะสำหรับเพลงนี้ฮะ แล้วก็ตามระเบียบฮะขออนุญาตข่มเลนในช่วง ที่บิดแข้งยังมีดึงนะฮะเบนก็จะเสีย ซี เอส ไปประมาณนึงครับ แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวฟาร์มซ่อมกลับมาได้ฮะ วูคองไปเอาทางด้านรีเฟอรัลมา เตรียมจะปล่อยด้านบนหรือเปล่าอาจจะไปย้ำบนอีกสักรอบครับแล้วก็ ค่อยว่ากัน โอ้แล้วที่ report ลงเลนขนาดนี้เลยครับ แทงเข้าไปจังหวะนี้ฮะชักเออบุญและมีทันเดิลมารอซ้อนอีกหนึ่งจังหวะด้วยวางพิล่าไปจะสวยหรือเปล่าแฟดมาแต่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นิวอี้พยายามจะเข้าป้อมไปแล้วทัจุเกตมาจังหวะนี้สามทีเจ็ดเจ็บหนักมากและโดนคิวคาเทเลตไปฮะตกสเกลมาด้วยเอาครับดิวอี้ขอสวนคืนทับข้างล่างลูลูของลอรีนนะครับกด ดับเบิลยู มาแล้วแฟดดึงมาจังหวะนี้กระเด้งนกอัพแล้วเขามีครั้งหนึ่งฮะโซยตีสังหารทางด้านลอรีนไป เป็นลูลูที่น่าสงสารนะครับโดนฉุดกระชากลงมาปั่นหัวแตกครับ ยังไงต่อครับบีดิ้งฮาร์โดนขึงมาพยายามจะซัดเทนเอาขึ้นสเกลได้ไหมขออีกครั้งหนึ่ง แต่ว่านี่ฮะโดยความที่ support เสียชีวิตไปและป่าก็ตายนะก็เลยหมายไหลมาเอามังกรนะฮะ ส่วนข้างบนครับ อือหือ อุ้ยและ teleport เข้าเลนมาอย่างนี้ฮะ ไล่แน่นอนครับเพราะได้ buff move speed มาด้วยขึงไปจังหวะนี้ยังมี skill E จ่ายออกไปได้ครับเลยไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ แต่ครับแต่แต่โซยตีเข้ามากดเทแมทไปหนึ่งจังหวะ และอีโมกันไป หนึ่ง mini heart ฮะจะกลับหรือเปล่าไม่กลับไปอ่ามีคนไม่กลับครับ อ้าวเรียบร้อยครับ Beating Heart ไม่กลับครับถ้าไม่กลับตรงนี้ก็โดนเสีย turret แน่นอนครับ แต่ดูเหมือนว่าวูคองจะไม่เปิดนะครับสำหรับ Referral และเปิดในที่สุดครับเพราะว่า ฮอปเบนเขากลับบ้านแน่นอนครับขืนอยู่ต่อก็ตายครับ เรียบร้อยฮะ first pick ผ่านไป เอาครับเข้ามาจังหวะนี้ฮะเคลสของ Beating Heart เข้ามาแต่ตัวเองกำลังจะตกสเกลในไม่ช้า และยังไม่ได้ชาร์จด้วยตกสเกลก่อนแน่นอนฮะยังไงต่อจุกมาจังหวะหนึ่งสองมีทันเดิลที่เดินผ่าน control ward มาและนิวี่กำลังจะถอยฮะ น่าจะรอดออกไปได้อย่างไม่ยากลำบากครับ แต่วูคองที่เดินมาพร้อมกับปิดแข้งของหลบหมดหวยจะไปออกที่ใครครับดึงมาติดทางด้านของสามสี่เจ็ดและโดน damage หาถมเขาใส่ฮะสคริปเตอร์ไม่ต้องหันต้องใช้ Scatter the Weak หรือแม้กระทั่ง Unleash Power ไปครับ ตัดพามาที่เลนล่างฮะ เป็นทางด้านไพศาลที่ทำเสียได้ดีกว่านะครับ ดูการเงินกันบ้างดีกว่าฮะสิบสี่นาทีการเงินห่างออกไปราวๆ ห้าพัน โกครับ โดยความที่เจ็ดต่อสอง kill ด้วยถึงแม้ว่าทันเดิลจะเก็บ ซี เอส ได้ค่อนข้างดี รวมถึง mid lane ที่ ซี เอส ค่อนข้างจะเสมอกันเลยครับ แต่ว่า bot lane ก็ยังคงน่าเป็นห่วงพอๆกับ top lane ฮะ สิบห้าตัว สิบเอ็ด ตัวตรงนี้ ปิดแข็งเดินมา วอร์ดไว้ครับ ไม่มีอะไร และมังกรน่าจะออนไลน์ในอีกไม่นานนะผมตรงนี้ทันเดินโดนดึงมางึบงับ มีคิลเลอร์ซิงตามมาปิด damage ไปฮะสำหรับทางด้านกัปตันไทยแลนด์ เก็บ kill สามสี่เจ็ดไปได้อีกหนึ่งทีฮะ ไงต่อครับ ตอนนี้ถ้าทางด้าน Durachill จะต้องการก็คือต้องการฟาร์มให้มากที่สุดครับ ก่อนจะต้องรอให้มีของฮะ ในขณะที่ทางด้านหลบบทครับ ไปเรื่อยครับ อ้าวแล้วบิดแข็งไม่ได้กลับแน่นอนฮะ กดคัดลูนคิงมา มี skill Q W E R มาด้วยหรือเปล่าไม่ต้อง R ครับ R ไม่ต้องมาอยู่บ้านไปครับ เดี๋ยวหลานจัดการเอง เรียบร้อยครับ เขาเรียกว่ามีคนตกรถนะฮะ แต่จะตกรถได้ไงเนี่ยไม่บิดแข็งมันก็เป็นรถ เอาข้างบนถึงเข้ามาจังหวะนี้ครับเวลสิบเวลสิบเอ็ดนิวอี้พยายามจะบวกเอาให้ได้ได้มีวลาดิเมียร์ของทางด้านนอมยูฮบมาเติม damage และสุดท้ายแล้วนิวอี้กำลังจะตายแต่ว่าทัดเทนกลับขึ้นมาได้และกลายเป็นทางด้านเคลสของทางด้านบีดีฮาที่ตายไปส่วนวลาดิเมียร์ครับที่โดนแฟดมาปั่นน็อกเอาท์ไปทางนึงพยายามทัดเทนกลับได้และเป็น double kill ของโซ้ยตีไปครับ มังกรเมคากำลังจะออนไลน์ในอีกสิบหกวินาทีข้างล่างทันเดิลกับเวนและ support อย่างลูลูครับพยายามจะเอา turret แต่ว่าป่าเขากำลังเดินลงมาเติมนะ ทำให้นั้นจะต้องปล่อยมังกรนี้ไปครับ อ้าวและดึงลอรีลงมาดักวอร์ดนะครับ หนึ่งวอร์ดและหนึ่งแฟดไปฮะ
Blue team slain the dragon.
หักมอนมาจังหวะนี้ก็เจ็บพอสมควรนะครับ อัปเดต item กันหน่อยฮะตอนนี้เคลสขึ้นมาเป็น item อย่างเจแมทกับเพลทครับผมเตรียมขึ้นมาเป็น เอ่อ Black Clover นะรวมถึงตอนนี้ก็มีทาบีเรียบร้อยในขณะที่ เอ ท็อก ฮะ ได้ item อย่าง Black Clover มาแล้วแล้วก็เตรียมขึ้น เป็น item อย่าง
Red team's turret has been destroyed.
เอ่อเดดแดนต่อครับหลังจากที่มีทาบีเรียบร้อยตรงนี้ทันเดอร์ของสามสี่เจ็ดซัดเทนมามีทัตุเกตมาแต่ว่าโดนอัลลิชพาวเวอร์ดีไปเคลสชาร์จมาจังหวะนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่โดนไปที่ร่างปลอมของวูคองฮะ ซินร่าขึ้นมาเป็นแบสซิ่งแวนกับลอชแชปเตอร์เตรียมขึ้นเป็นลูเดนโคแต่ข้างล่างฮะลูลูโดนเก็บไปคอนเดมไคสามาสวยเท่าไหร่แต่เพราะว่ามีเคเอเลยทิ้งลงมาเติมเลือดขึ้นมาและแฟดไปยิงครับจังหวะนี้เอาไงต่อกิ้งมายิงหนึ่ง สองแต่ไม่ได้สามครับไม่ได้สองด้วยฮะ เวนได้ทั้งด้านเบดลุนคิงกับเบอร์เซอร์เกอร์กรีฟมาแล้วเตรียมขึ้นมาเป็นกรีนซูเรตเบตต่ออลาดิเมียได้พิเศษเบลเฟนดิ้งโคเด็กฮะอาจจะเล็งไปต่อที่ item อย่าง
Team's turret has been destroyed.
เอ่ ออะไรอะ อืมสเปลไบเดอร์ฮะ มุดบ่อแทงกรีนพูนมาเพื่อหลบจังหวะและเข้าไปฆ่าทางด้านริฟเฟอร์ไปได้ ซินด้าก็กลับไปออกไปรูเดนเอโคเรียบร้อยครับไคสาได้มามุระเอมานามุนิมาแล้วเตรียมขึ้นกรีนซูเลชเวตเช่นกันครับ ตรงนี้มารอดักจ้าเออีกเหมือนเดิมครับแต่ว่าเจอแล้วว่าเขาวอร์ดไว้ตรงนี้ฮะ วิชาดักวอร์ดครับเจ็ดสิบห้าโกแรกหนึ่งชีวิตสามสี่เจ็ดโดนทางด้านคู่หูลิงบิดแข้งเข้ามาดึงปั่นตุ๊บตับตัวแตกไปฮะ ฮีโมเพกไปจังหวะนี้มุดแทงกี้คูมาระเบิดแต่ว่า ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ครับ โอ้ถือว่าหนักหนักหน่วงอยู่พอสมควรนะสำหรับ mid game ตอนนี้ มาที่ Baron Nashor ที่กำลังจะเกิดในอีกไม่ถึง ยี่สิบ นาที จะเป็น rush Baron Nashor เลยหรือเปล่าฮะ ลูลูได้ลูเดนเอโคมาแอมแอคสปีดให้กับทางด้านเวนเรียบร้อยฮะส่วนบิดแข้งครับ ขึ้นมาเป็นชูริยาริเวอรี่ครับ เอามาเร่ง move speed ในการเข้าทำจังหวะนะฮะ และตรงกลางครับเข้ามาดักทางด้านเวนยังไงต่อแฟดดึงปุ๊บป้าเป็นลูลูของเรานี้ต้องเสียชีวิตสังเวยไปกดอาร์ติเมตไวโกมาและโดน ดับเบิลยู ไคสาครับยิงตัวทะลุไปฮะ หิน teleport ลงมาที่ด้านล่างครับเพื่อไม่ให้วลาดิเมียร์ดันฟรีจากทางด้านเอท็อก และด้วยความที่เสีย support ไปรวมถึงการจ่าย spell ไปแล้วฮะ ก็ไหลเข้ามาต่อที่บารอนนาชอทันที ไม่น่าจะมา contest ไปได้ครับด้วยความที่ป่าต่างกันถึงสองเลเวลแถมไม่มี vision ในบริเวณนี้ด้วยครับ ไม่เป็นไรครับกำหมัดฟาร์มไปเรื่อยฮะโอ้แล้ว รู้แล้วว่าวลาดิเมียร์ไปต่อที่อะไรครับไปต่อที่ เอ่อสัญญาอัลกลาสแน่นอน อืม ตอนนี้คือด้วยความที่ว่าทางด้านโรบอทมีบารอนชอ buff ฮะก็แค่ ดักให้คนหนึ่งดันแล้วให้กลุ่มหนึ่งดันฮะแล้วบิดแข็งก็รอฉุด เหมือนเดิมฮะแต่ว่าทางด้าน Durachill จะเล่นหนักหน่อยเพราะว่าตอนนี้คือ ด้วยความที่เลือกมาเป็น late game หนึ่งสองตัวอย่างวลาดิเมียร์กับทางด้านเวนนะ เคลสที่รับผิดชอบภาระพอสมควรกับ early game ก็รู้สึกจะไม่ไหวแล้วตรงนี้หลบบทรอดึงใครมาได้ลมหลังมิหลังทางด้านลูลูมาแทนไม่ได้ใครไปได้เองฮะแล้วปั่นเข้ามาหายตัวดีคอยเข้ามาเคาะป้อมไป ยังไงต่อครับช็อตนี้ มี teleport จากเคลสมาครับ ลง turret ครับยังไง จะเข้าหรือเปล่าครับขึงไปจังหวะแรกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ทางนี้ก็แค่เลี้ยง buff ให้ Empower Minion ฮะ ในส่วนของ Cannon Minion ครับตีบ้านตีบ้านเปิดแพนด้าจะเอ่อ Frozen Domain กับ ชิลล่าไบมาก็ไม่สถานครับ ไหลเข้ามาหึงลิงเกือบ damage เวนได้และบิดแข็งหาโอกาสจะดึงเปิดหรือเปล่ายังไง อ่า ตรงนี้ครับ ปอมกำลังจะแตกแล้วเคลสชาร์จเข้าไปที่ลิงล่างแยกตัวปลอมฮะข้างหลังเข้าไปลงที่เพกได้แต่ตรงนี้ลิงเข้ามาปั่นเวนมีไวโค้ดมาช่วยแต่ก็เป็นรอลิงที่ตัวแตกไปก่อนและตามด้วยเอสคอมเทนคอมขัด บีดดิ้งหาดพยายามมาชีวิตรอดไปจากการตกสเกลแต่ว่าก็โดนเนวี่เข้าไปเก็บตรงนู้นฮะไม่ตายก็จริงแต่ว่าข้างหน้าแตกกันหมดแล้วทั้งทันเดอร์และนำจูครับที่เสียชีวิตไปจากทางด้านสคริปเตอร์ไปอีกหนึ่งคนนะเหลือบีดดิ้งฮาร์ดคนเดียวกับบ้านที่ยัง open อยู่ฮะและมีสัญญาณ call จี จี เกิดขึ้นหรือเปล่าครับ เรียบร้อยฮะ จี จี ดับเบิลยู พี พี call เรียบร้อยสำหรับเกมนี้ฮะจบกันไป
Red team's turret has been destroyed.
เรียบร้อยฮะ และเป็นชนะไปสองต่อศูนย์กับทางด้านหลบหมดฮะในแมตช์นี้ครับลูลูเก็บออกมาเก็บ kill ทางด้านบิดแข้งไปได้แต่ว่าก็ เรียบร้อยครับผม สิบเก้าต่อห้าครับกับยี่สิบสองนาทีตรงนี้ยี่สิบสามนาที ก็จบกันไปที่เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเกมในค่ำคืนนี้ ไว้เจอกันใหม่ในแมตช์หน้าคู่หน้าครับผม